ส้ม ณัชพร ขึ้นแท่น PD ลุยเวทีนางงามจัดการประกวดมิสยูนิเวิร์สปส้ม ณัชพรสายบัวผู้บริหารบริษัทออเรนจ์มาม่าจำกัดผู้ผลิตรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ชื่อดังอย่างรายการโชว์ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ผู้มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงและธุรกิจทางด้านผลิตสื่อโทรทัศน์มาอย่างยาวนานและยังเป็นผู้ชื่นชอบและหลงหลวงการนางงามเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าตามติดการประกวดนางงามมาแทบทุกปีล่าสุดสานฝันกับ passion ในสิ่งที่รักกับบทบาทใหม่ขึ้นแท่นเป็น PD Provincial Director ได้รับสิทธิ์จัด Miss Universe ปทุมธานี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการเป็นที่โดยเพจ Facebook Miss Universe ปทุมธานี Miss Universe ปทุมธานีได้ขึ้นประกาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพร้อมรับสมัครเพื่อเข้าร่วมการประกวดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สามารถกรอกใบสมัครและตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้าประกวด เอ ยู บี เอ เจ็ด ทู ที หนึ่ง เอ หรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการประกวดได้ที่ Facebook Miss Universe ปทุมธานี Miss Universe ปทุมธานีเรียกได้ว่าเป็นสาวมั่นที่ทั้งเก่งและแกร่งอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับส้ม ณัชพรคุณแม่ลูกอ่อนสุดแซ่บที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะผุดโปรเจกต์ใหญ่อย่างรายการคุยเช้าโชว์รายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ยามเช้าซึ่งเตรียมออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครั้งแรกในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จะถึงแต่ก่อนที่จะถึงวันออกอากาศส้ม ณัชพรก็ต้องออกมาเคลียร์ข่าวเมาแรงกับบรรดาสื่อซะก่อนเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาในโลกโซเชียลได้มีกระแสข่าวลือออกมาในทำนองว่าเธอและพิธีกรเพื่อนซีวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดาเกิดแตกคอหลังจากร่วมงานกันมานานกว่า สิบสี่ ปีจนเป็นเหตุให้ต้องตัดสินใจแยกตัวออกมาลุยโปรเจกต์ใหม่คุยเช้าโชว์เพียงลำซึ่งข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการตัดสินใจฉายเดี่ยวครั้งนี้รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตัวและวูดดี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นส้ม ณัชพรได้อยากให้ชี้แจงเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ออกมาว่าพี่ส้มแตกคอกับพี่วูดดี้เรื่องการอ๋อจริงๆแล้วถ้าพูดถึงรายการตื่นมาคุยตอนนี้ส้มก็ยังทำอยู่นะคะและส้มก็ทำมาโดยตลอดซึ่งการทำงานระหว่างส้มกับวูดดี้เราทำร่วมกันคุยแล้วนะคะและก็ตามมาด้วยเช้าดูวูดดี้จนกระทั่งถึงตื่นมาคุยส่วนข่าวลือที่ออกมาว่าเราทะเลาะกันอันนี้ไม่จริงเลยค่ะเราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ตีกันอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พี่ส้มตัดสินใจแยกออกมาทำรายการของตัวเองคุยเช้ามันถึงเวลาแล้วค่ะคือพี่กับวูดดี้เราทำงานมาด้วยกันสิบสี่ปีแล้วนะคะและระหว่างนั้นมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งผมต้องขอขอบคุณเขาด้วย